five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้บทความจาก Medium ชื่อ ten things that aren't worth it in life นะฮะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณ ทำอะไรพวกนี้อยู่เนี่ย มันอาจจะไม่คุ้มค่าก็ได้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะฮะเขาบอกว่าการตามหา เอ่อ เขาใช้คำว่าแง่บวกของทุกอย่างมากจนเกินไป นะครับ เขาบอกว่าการตามหาแง่บวกทั้งวันทุกวันเนี่ยเป็นไอเดียที่ที่ไม่ดี นะครับ เป็นไอเดียที่ไม่ดี เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเนี่ยมองไม่เห็นถึงปัญหาที่แท้จริงได้นะครับ อย่างในนี้เขายกตัวอย่างว่าเรื่องของ เอ่อ รัสเซียบุกยูเครน เรื่องของ global warming เนี่ยนะฮะ คือมันก็จะมีคนที่พยายามจะแบบพูดถึงด้านบวกของมันหมด แต่ว่าเรื่องบางเรื่องมันก็ไม่มีเรื่องบวกจริงๆนะครับ อันที่สองเนี่ยคือการอยู่ในความสัมพันธ์ที่ที่มันดูดพลังงานของคุณนะฮะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ มันมันไม่คุ้มอะนะฮะ เพราะว่ามันทำให้ชีวิตคุณแย่ลงไปทุกวันทุกวันนะครับ อันที่สามนะฮะใช้เงินที่คุณไม่มีนะนี่เป็นเรื่องที่แบบ ผมว่าเป็นเรื่องที่จริงมากนะบางคนเนี่ยอยากได้ของอยากได้นู่นอยากได้นี่ไปหมดแล้วก็มักจะบอกกับตัวเองว่าชีวิตนี้เกิดมาครั้งเดียวอะไรแบบนี้นะครับผมคิดว่าการใช้เงินบ้างก็เป็นเรื่องที่ดีนะแต่ว่าบางทีเราใช้เยอะจนเกินไปเนี่ยนะฮะเยอะเกินไปแล้วเราก็จะมามีภาระเรื่องหนี้สินอะไรต่างๆนะซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ยความสุขที่ได้จากการซื้อของอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะมันไม่คุ้มกับหนี้ความทุกข์ที่มาจากหนี้สินนะฮะอันที่สี่ก็คือเล่นโซเชียลมีเดียเยอะเกินไปนะครับอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วล่ะนะฮะแต่ว่ามันก็หลายคนก็บอกมันเลิกยากจริงนะต้องค่อยๆลดนะฮะต้องค่อยๆลด อันที่ห้านะครับ คือ การพยายามที่จะ เหมือนกับทำให้คนอื่นเห็นว่าเราดูดีตลอดเวลานะฮะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวเหมือนกันโดยเฉพาะในยุคของโซเชียลมีเดียเพราะว่า มันมันทำให้เราต้องลงทุนทำอะไรที่อาจจะไม่ healthy ในในในแง่ของทั้งเรื่องเงินในแง่ของทั้งเรื่องเวลาในแง่ของอะไรแบบนี้ผมยกตัวอย่างนะฮะสมมติว่าการถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียไม่มีอะไรผิดเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเราไปกินข้าวกับเพื่อนไปกินข้าวกับใครก็ตามเนี่ยแล้วก็เราใช้เวลาเกือบทั้งหมดเนี่ยเพื่อที่จะถ่ายรูปแล้วก็แต่งรูปเพราะว่าเราต้องลงเพื่อที่จะ impress คนอื่นเนี่ยนะฮะ กลายเป็นว่าเรา ไม่ได้ พูดคุยกับเพื่อนฝูงเนี่ยผมคิดว่าอย่างนี้ก็ไม่น่าจะดี นะครับ ข้อที่หกคือพยายามบีบบังคับให้เรื่องต่างๆมันเป็นไปแบบที่เราอยากจะให้มันเป็นนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าสมมติว่าความสัมพันธ์ไม่ work แต่เราไม่รู้ว่าฉันต้องฉันจะต้องอยู่กับคนนี้แหละนะก็พยายามจะบังคับให้มันเป็นอย่างนั้นให้ได้เนี่ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันบางอย่างมันอาจจะต้องปล่อยไปก็ได้นะครับ ข้อที่เจ็ดนะฮะเขาบอกว่าการหาความรู้หรือว่าอ่านหนังสืออะไรพวกนี้เยอะจนเกินไปก็ไม่ดีเหตุผลเพราะว่า คือความรู้ ของที่ต้องอ่านต้องเรียนบนโลกนี้มันเยอะมากแต่ถ้าเกิดเราไม่ลงมือทำเลยเนี่ยนะฮะ ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นควรจะต้อง พอดีพอดี นะครับ ข้อที่แปดเขาบอกว่า คนที่โฟกัสพลังงานกับการทำงานเยอะจนเกินไปเนี่ยนะฮะคือต้องทุกอย่างที่ต้องทำมาต้อง ต้องต้องมีผลงานตลอดเวลาเนี่ยอันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับข้อที่เก้าคือมีเป้าหมายเยอะจนเกินไปพอเป้าหมายเยอะจนเกินไปไม่โฟกัสไม่โฟกัสก็เท่ากับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับข้อที่สิบคือ obsess กับ self improvement คือ คือแบบบ้าคลั่งการพัฒนาตัวเองนะการพัฒนาตัวเองเป็นเรื่องที่ดีเนาะแต่ว่าทำทุกอย่างต้องมีความพอดีนะครับใครที่แบบ โอ้ต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาอะไรเงี้ยบางทีมันก็อาจจะเหนื่อยได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามfive minutes นะครับสวัสดีครับ five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆในห้านาที